ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมครับนายปรมัตถ์ สุยันทารหัสนิสิต 64012011020 ชื่อเล่นชื่อเบสครับผม กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัย มหาสารคาม คณะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์สาขาดนตรีศึกษา วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง AliveStudentDuringCovid-19 เป็นการบอกถึง ไลฟ์สไตล์ของนิสิตนะครับผมว่าทำอะไรบ้างในช่วงโควิด ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การ สอบ การเรียน การอยู่บ้าน การใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะครับผมว่าทำอะไรบ้างในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ พอเริ่มต้นมานะครับผมทุกเช้านะครับผมก็จะมาเช็คงานว่าผมได้ ทำงานอะไรไปบ้างแล้ว ผมมีงานอะไรต้องทำบ้าง นะครับว่าเราลืมทำงานอะไรหรือเปล่า อ้าว ลืมทำงาน ส่งมาไหนวะ เอาวิชานี้ก็มีอีกด้วยเหรอ ส่งมาไหน พรุ่งนี้ อ๋อตายละ นั่นรีบทำเลยดีกว่า รีบทำ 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 รีบทำ
A few moments later.
ในช่วงเวลาผมทำงานนะครับผมก็จะมีการ brushing ปากตัวเองนะครับ เพื่อทำให้ปากนั้นแข็งแรงนะครับผม เวลาเป่า ทำเป็ดออกมาแล้วเสียงจะได้ดีขึ้น และเวลาขึ้นเสียงสูงนะครับ จะได้ไม่เมื่อยไม่ กดปากมากครับ พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละ อ้อพระเจ้า แม่เปิดเพลงอะไรเนี่ย ให้ตายสิ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย รีบไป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 
ได้เวลาซ้อมแล้วจ้า
ในช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ผมจะทำการซ้อมทำเป็ดนะครับ โดยเวลาซ้อมของผมนั้นจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตอนแรกๆช่วงแรกๆนั้นจะเป็นการวอร์มปากนะครับผม วอร์มปากกับเครื่อง หลังจากที่เราทำการ brushing มาแล้วเราก็ทำการ warm mouth ต่อจากนั้นก็ทำการ warm กับเครื่องนะครับ เพื่อเป็นการทำให้ปากนั้น แข็งแรงก่อนที่เราจะ ทำการซ้อมบทเพลงนะครับผมเพื่อให้เสียงมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง โดยช่วงเวลาที่ผมซ้อมนั้นมักจะมีเสียงวัวข้างบ้านนะครับผมร้องเป็นประจำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องร้องไล่ผมด้วย เวลาผมเป่าทีไรมันก็ร้องมอ เป่าอีกทีก็ร้องมอ ร้องอยู่นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้จะไปซ้อมอยู่ที่ไหน เพราะว่าตรงบ้านผมก็ตั้งอยู่ตรงนี้ ผมก็ซ้อมอยู่ตรงนี้ และบางครั้งครับผมก็จะซ้อมในห้องผมนั่นเอง เพราะว่าผมรำคาญเสียงวัวร้องมากเลย มันช่างร้องไล่ได้แบบสะใจมากจริงๆครับผม ไล่ยิ่งกว่าคนก็วัวแล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะเศร้าๆหน่อยเนาะ แต่ว่าผมอยาก ระบาย ความทุกข์ใจเหล่านี้ เหมือนกับเพื่อนผมที่ประสบปัญหามาเหมือนกันครับ ช่วงโควิดนั้น การเรียนออนไลน์นั้นมัน ก็ดีนะครับ แต่ว่า ในชีวิตมหาลัยนั้นน่ะ ถ้าเราได้พบกับเพื่อนแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยนะครับ อยู่ออนไลน์นั้นอาจจะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองมากไปโดยที่เราไม่ได้ไปหาเพื่อนอะไรเนี่ย มันก็รู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยครับ เวลาช่วงทำงานกลุ่มก็ไม่ได้เจอหน้าเพื่อนแบบ ตัวเป็นๆนะครับ ไม่ได้แบบว่านั่งจับเข่าคุยกันอะไรเลย เนาะ ก็ ถึงจะใกล้ปิดเทอมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่สนิทกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันเลย ให้ตายสิ หลายคนอาจจะมองว่า วิชาดนตรีนั้นเป็นวิชาที่ไม่ค่อยจะให้ความสนใจมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นวิชา ที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตนะครับ อาจจะ มองไม่เห็นค่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า วิชาดนตรีนั้นมันให้อะไรหลายๆอย่างมากกว่าคำว่าดนตรีนะครับ ให้ทั้งมิตรภาพ ให้ทั้งความเป็นเพื่อน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ในการใช้ ชีวิตสังคมด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมอยากจะ ให้ทุกคนนั้นให้ความสำคัญกับวิชาดนตรีด้วยนะครับ และ3คำที่จะให้ไว้กับโลกนี้เอาไว้นะครับ ก็คือ สู้ต่อไป ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตอย่าประมาท สวมแมส ทาเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือทุกครั้งนะครับผม เวลาไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ใน สถานการณ์แบบนี้เราก็ควรดูแลตัวเองนะครับผม ใจเขาใจเรา ก็ หมดเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ